สวัสดีแฟนเพจ Admire The Bangorcar Center ทุกท่านนะคะ แล้วก็สาวก YouTube Admire Car Channel ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ชม Live ของ Admire นะคะ ถ่ายทอดสดที่โชว์รูม Admire ค่ะ ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์พระรามเจ็ด ระหว่างซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเอ็ด นะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อนะคะ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าโอ้โห ข้างหน้านะคะ อาจจะมองสังเกตโชว์รูมไม่เห็นค่ะ ถ้าเห็นสถานีบางอ้อแล้วเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามานะคะ โชว์รูมของเราก็จะอยู่ด้านหลังค่ะ นี่ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ใช้รถไฟฟ้าเดินทางไปไหนมาไหน รวมถึงมาโชว์รูมเนี่ยไม่ต้องเดินเลย เพราะว่าอยู่ที่หน้าโชว์รูมพอดีเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับแอมค่ะและน้องติ๊ก อ้าว น้องติ๊กไปไหนคะเนี่ย น้องติ๊กเดี๋ยวนะคะ หาน้องติ๊ก อ้าว โอ้โห ไปอยู่ในรถคันนี้ซะแล้วนะคะ นี่ค่ะอย่างที่โปรยไปเลยนะคะว่าคันนี้เข้ามาใหม่สำหรับใครนะคะ ที่พลาดคันที่แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราซูมไปเลยด้านหลังนะคะ สังเกตเลยว่าเหมือนกันมากๆค่ะ แต่เพียงแค่คันหลังเป็นปี สิบหก นะคะ ข้างหน้าเป็นปี สิบห้า ออปชั่นต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลย เพราะเขาเป็นรุ่นท็อปค่ะ กับคันนี้เลย Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล Top Sunroof นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ทุกอย่าง โอ้โห แม้กระทั่งสีรถนะคะ เหมือนกันเดี้ยเลยนะคะอ่าแล้วจุดเด่นนะคะ อย่างที่น้องติ๊กแสดงให้เห็นเมื่อกี้เลยนั่นก็คือ Sunroof นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะมีความลงตัวอย่างมากที่จะใช้ในเมืองนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางไกลได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ สีนะคะของเขาก็จะออกมาเป็นสีเทาเข้มๆค่ะ สีเทา Rose Black นะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ มาเอาใจแฟนเพจ Admire โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าถามกันมามากที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ
เรียกร้องกันมาเยอะมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อกหักไปกับคันเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็หาคันที่ใกล้เคียงมาให้เลยนะคะ แต่เป็นปี
ใช่
สิบห้า แต่รับรองความคุ้มค่าออปชันเนี่ย แล้วก็เลขไมล์น้อยๆเนี่ย ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ อ่า อันนี้
แทบไม่แตกต่างกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ออปชันต่างๆเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า Daylight ไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูทางมุมมองของด้านข้างเลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะ หรือว่าสีที่เหมือนกันเลย โอ้โห ได้ หนึ่งจุดแปด อี เอ็ม ท็อปสุด เมื่อกี้ลองนั่งเข้าไปแล้วอะโห มันเป็นรถที่เราใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะคะ ว่าอยากจะมีรถซันรูฟสักคันหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ไม่ถึงต้องขนาดไปเกินเอื้อมถึงใช่ไหมคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยโดยปกติแล้วซันรูฟเนี่ยจะมีในรถยุโรปนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่คันนี้เป็นรถห้าที่นั่ง
ใช่
ซึ่งบอกได้เลยว่ากึ่งอเนกประสงค์ และแถมยังขับในเมืองนะคะ
ใช่
ก็ประหยัดขับนอกเมืองก็ได้ และยังแถมมีออปชั่นดีๆนะคะ
ค่ะ
ให้กับเราอีกด้วย
ค่ะ แล้วก็คันนี้ก็รองรับนะคะ อี แปดสิบห้า ด้วยนะคะ ประหยัดพลังงานไปอีก เป็นรถที่มองไกลๆเหมือนมองอนาคตอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เผื่อมีครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีลูกเนี่ย คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยในคันเดียว เป็นคันที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะคะ
ค่ะ
ไปได้ทุกที่
ใช่ แล้วในส่วนของป้ายแดงเนี่ยราคาที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะคะ หลักล้าน
ใช่ค่ะ
คันนี้อย่างปี สิบห้า คันนี้ก็อยู่ที่ล้าน ล้านกว่าๆเลย ล้านสี่
ใช่
ล้านห้าเลยนะคะ แต่มาใน Admire บอกเลยว่าคันนี้
ประหยัดคุ้มค่า
คุ้มค่ามากๆค่ะ
เดี๋ยวมีคุ้มค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวให้พี่แอมบอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเฉลยตอนจบพร้อมราคาดีกว่านะคะ
ได้ค่ะได้ รับรองใครได้ไปคุ้มค่ามากๆค่ะคันนี้
ค่ะ ภายนอกดูสวยนะคะ เหมือนใหม่เลย
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ คันนี้อย่างรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีกุญแจ
ค่ะ
keyless เนอะ Smart Entry นะคะ ก็เปิดรถโดยไม่ต้องกดรีโมท
อ๋อ ค่ะ แทบไม่ต่างกับปีสิบหกเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จะต่างกันนิดหน่อย ออปชันภายในเนี่ยเหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่ยกเว้นเบาะ
ใช่ ค่ะ
เบาะอันนี้จะเป็นแมนนวลอยู่ แต่ก็ถือว่าใช้งานง่ายค่ะเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะคะ
อ๋อ ใช้งาน
ที่เวลาปรับต่างๆเนี่ย
มันก็ง่ายขึ้น
มันจะง่ายขึ้น นี่ภายในก็เป็นสีดำค่ะ เด่นๆเลยเนี่ยเบาะ เบาะโอบกระชับนะคะ
ค่ะ
เวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังสามารถทรงตัวอยู่ในเบาะได้
ใช่
นะคะ
แล้วนั่งสบายมากๆเลยค่ะ เบาะเขารองรับกับสรีระพอดีเลย
ค่ะ
นั่งสบายเวลาไปที่ไหนไกลๆขับไปที่ไหนไกลๆเนี่ยไม่เมื่อยเลย
ค่ะ หลายท่านนะคะกำลังหา HR-V ที่คุ้มค่านะคะ แบบนี้การรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมเลขไมล์แท้ รถสวยนะคะ
ค่ะ
ดูแลรักษาดีเจ้าของเดียวมาใหม่แล้วค่ะ อย่ารีรอค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าพลาดจากคันนี้ไปจะอีกนานแค่ไหนนะคะ
ใช่
ที่เราโชคดีที่ได้มานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้คุณลูกค้านะคะที่ใจตอนนี้หยุดลังเลเลยนะคะแล้วก็
ใช่
เดินทางเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ เพราะว่ารถอยู่ที่โชว์รูมทุกๆวันเลยนะคะ
บอกได้เลยว่าของดีเนี่ยไม่มาบ่อยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะอ่า
เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวไปดูจุดเด่นของคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า แต่เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง โลเท่านั้นค่ะ นี่
อื้อหือ
เลขไมล์แท้นะคะ เลขไมล์แท้
น้อยมากนะคะ เลขไมล์นี้สำหรับถ้าเกิดเป็นปี สิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Eco ค่ะ ปุ่ม Eco นะคะ เราได้รีวิวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ ด้านในฟังก์ชันก็จะมีของ Apple CarPlay นะคะ
เดี๋ยวสาธิตให้ดูค่ะ
รองรับให้ความบันเทิงได้ค่ะเดี๋ยว
เพราะว่ารถเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องพกแผ่นให้ยุ่งยาก สำหรับใครเนี่ยที่มีสายชาร์จปกติเลยสายชาร์จ iPhone อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเสียบได้เลย ไม่ว่าจะฟังเพลงผ่านเอ่อโหมดนะคะ ที่เป็น iPod นี่ อย่างที่แสดงอยู่บนหน้าจอนะคะ นี่ ก็สามารถเล่นผ่าน iPod ของท่านได้นะคะ หรือว่าจะเข้าทาง YouTube ก็ได้ค่ะ นี่
โอ้
นี่ อันนี้เข้าผ่าน YouTube นะคะ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย นี่ค่ะ คือง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเล่นแผ่นซีดีให้ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ แต่สำหรับใครถามว่า เอ้า แล้วมีแผ่นเล่นได้ไหม มีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน
อ๋อ เล่นได้จากด้านบนใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ ก็ยังมีที่ใส่แผ่นเหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่าความบันเทิงค่ะ ก็ยังคงเดิม แต่เพิ่มมาด้วยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะ
นี่ ตรงด้านพวงมาลัยก็มี Paddle Shift กับ Cruise Control ด้วยนะคะ คันนี้ เหมาะกับไปเที่ยวไกลๆนะคะ ตรงคอนโซลกลาง ออปชันก็ยังมีอยู่นะคะ เบรกโฮค่ะ นี่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วย
สังเกตเห็นรถใหม่ๆก็จะมีประมาณเบรกโฮเนี่ย
ใช่
เริ่มที่จะมีแทบจะทุกคันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะแทบที่จะมีกับทุกคันแล้ว
คุณลูกค้าบอกป้ายแดงไม่ถึงล้านสี่ล้านห้าใช่ค่ะล้านหนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันนะคะ
สี่หมื่น
แล้วก็คุณคุณสมศักดิ์บอกว่าหมดหมดประกันศูนย์แล้วค่ะรถปี สองพันสิบห้า นะคะ หมดประกันศูนย์ค่ะ แต่แอดไมล์ค่ะ มีประกันให้จากเอเชียแคร์นะคะ ประกันเครื่องประกันเกียร์นะคะ
มากกว่า
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ ครอบคลุมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการเลยนะคะ
ให้มากกว่าที่ศูนย์เขาให้อีกนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ดูค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ประกันจากเอเชียแคร์ก็มี service เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าได้ไปก็จะเหมือนเป็น book เป็น book นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเบอร์ฉุกเฉินด้วย
นี่ค่ะ ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศ ระบบเบรกนะคะ ชุดเพลาหน้าและท้าย ระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์นะคะ
มองเห็นไหมเอ่ย
ระบบเชื้อเพลิง บังคับเลี้ยว ระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ชิ้นส่วนภายนอกนะคะ แล้วก็ระบบระบายความร้อน เกียร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติธรรมดาหรือ ซี วี ที เทอร์โบ โอ้โห ต่างๆ มากมายเลยค่ะ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ อันนี้คือแพ็กเกจสูงสุดเลยนะคะ ของ เอเชียแคร์
ใช่ค่ะ
ที่เรามอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ ในให้กับรถที่หมดประกันแล้วเนอะ แต่ก็สามารถนะคะที่จะเข้าศูนย์
ใช่ค่ะ
Honda ได้ทั่วประเทศเหมือนกันเลยค่ะ
อุ่นใจเลยค่ะ คันนี้ได้ไปอุ่นใจเลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามองให้ถึงความคุ้มค่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านเบาะหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ อ่า ตรงข้างหลังก็จะเปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงข้างบน นี่ ด้านเบาะหลังก็โห นั่งสบายเหมือนกันนะคะ เนี่ยพื้นที่กว้างขวางมาก ดูพื้นที่สังเกตพื้นที่จากด้านหน้าแล้วก็เบาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กว้างขวางมากๆเลย
ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับ HR-V ค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
การความคุ้มค่าค่ะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากนะคะ แต่ได้ในราคาที่คุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะคันนี้รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ HR-V เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย รุ่นท็อปสุดค่ะ
อี แอล
ใช่ค่ะ
อี แอล รุ่นท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวเราให้ภาพไหลไปก่อนก็ดูความสวยงามของเขานะคะ ตัดด้วยโครเมียมเนาะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็ดูสวยงามลงตัวกับรถคันนี้มากๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ คุณอรุณนะคะ สอบถามว่ามีรถกระบะไหม ของเราตอนนี้มีเป็น ไททัน ดีแคป ค่ะ สองจุดห้า วี จี Turbo นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็เป็น ไททัน แคป ธรรมดานะคะ
ค่ะ
ปีสองพันสิบสอง
ปีสอง สอง
ค่ะ
สามารถรับชมรีวิวได้ทาง YouTube นะคะ
ค่ะ
สองคันนี้เราได้รีวิวกันเต็มๆเลย
ค่ะ โอ้โห เนี่ย แอมอะมองภาพจากจอมือถือนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมาก ถ้าท่านไหนอยากชมรถจริงสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ
สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้
ค่ะ ความคุ้มค่าที่ให้ไปนอกจากนี้นะคะ โอ้ก็ยังมีมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราบอกราคากันเลยดีไหมคะ
ได้
คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วนอกจากราคานี้จะได้แพ็กเกจเอเชียแคร์ไปแล้วนะคะ เราก็ยังมีฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลย พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่ากับรถ ห้า ประตูในรุ่น Top Option นะคะ ขนาดนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ ถ้าท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนทางช่องทาง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้แอมและน้องติ๊กต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ